โอเคครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับทีนี้เราเข้าสู่รายการ AO Trip นะครับแล้ววันนี้นะฮะจะบอกไว้เลยว่าตามชื่อคลิปหรือว่า thumbnail ที่ทุกคนได้เห็นกันนะครับเราอยู่กันที่เวียดนามนะครับทางตอนใต้นั่นคือยาจางนั่นเองนะฮะแล้ววันนี้จะบอกไว้เลยว่าไม่ได้มาคนเดียวนะครับแตวสวัสดีฮะ
ดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
<coughs> แบมแบมค่ะ
ก็ <laughs> แอมเลยเหรอ
ใช่อันขี้มูกไหล
หลายคนก็คงจะเห็นแล้วนะจ๊ะอยู่ที่คลิปของเจ๊ไปเที่ยวงานแคทกันนะครับแล้วก็เต็ม TikTok ไปเลยนั่นแหละฮะไม่อยากอธิบายอะไรเยอะมากเพราะว่าไม่จำเป็นนะครับผมอยากบอกแก๊งสุดปอกเฉยๆว่าวันนี้เรามากับ ไกด์ด้วยศึกษาเส้นทางกันเป็นอย่างดีไหมครับ
มากดีมาก
โอเควันนี้อย่างที่บอกไปใครที่รู้จักยาจางแล้วก็น่าจะรู้ว่าผมมาทำไมนะครับผมแต่ส่วนใครยังไม่รู้นะครับเพราะว่ายาจางเขามีเกาะเกาะหนึ่งที่ชื่อว่าวินเพอร์แลนด์นะครับผมเป็นเกาะสวนสนุกโอ้โหแค่เห็น thumbnail ของช่องอื่นผมก็อยากมาแล้วนะครับแล้วก็ดูมาหลายช่องด้วยดูพี่ว่านชัยดูอีกหลายช่องที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับที่เขาพาไปนะครับก็หนึ่งเลยอยากจะมาดูงานที่นี่ด้วยว่าเป็นอย่างไรบ้างกับสวนสนุกที่นี่นะครับเพราะว่าอนาคตอาจจะ ohana Land อาจจะเกิดขึ้นนะครับ หลักๆเลยคือ2อย่างคือจะมาเกาะวิมเพอร์แลนด์นั่นแหละกับอาหารซีฟู้ดที่ถูกมากๆนะครับผมก็อยากจะมาดูดกุ้งมังกรให้ทุกคนได้เห็นกันนะจ๊ะโอเคไปดูกันก่อนว่าคลิปนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมชาวแก๊งสุดปอกนะครับเปิดโลกไปพร้อมกันกับยาจางเวียดนามโย่ การเดินทางง่ายมากครับเรียก Grab ได้เลยนะครับเหมือนอยู่บ้านเราเลยใช้แอปของบ้านเราได้เลยอันนี้เราจะนั่งไปท่าเรือที่จะข้ามไปวิมเพอร์แลนด์นะครับผมราคา 300,000 ดองแต่ตอนนี้เรายังงงอยู่เลยว่าให้เขามารับตรงไหน <laughs> นี่เขาอ่านแล้ว
เออนี่ไงโอเคบาน
โอเค โอเคบานคืออะไร
โอเคบาน
บานคืออะไร
ไม่รู้ โอเคบาน
จากโอเคบานเมื่อกี้นะผมเขาบอกว่าคำแปลคือรถฉันอยู่ที่นี่นะครับผมคืออยู่ข้างล่างโอเคบานคืออยู่ข้างล่างหรือเปล่า
บานบานคือข้างล่าง
โอเคล่างอะไรเนี่ยลงล่างมาผิดที่
บานบาน กัน
ฮัลโหล thank you โอ้โหรถสวยรถสวยรถสวย
โอเค
โอเคจ่ายตังค์นี่ไก่เอิญไก่เอิญ
โอเค thank you กำ
กำเอิญไก่เอิญ
กำ
กำเอิญอ่ะมาเวียดนามบอกเลยว่ารู้แค่2คำกำเอิญนะครับผมขอบคุณ Xin chào นะครับผมแปลว่าสวัสดีรอดถึงท่าเรือแล้วมาดูท่าเรือกันจะได้ โอ้โหแล้วเป็นธีมคริสต์มาสด้วยให้ตายเถอะสวยไหม <laughs> สวยพนักงานก็แบบว่าใส่เขากวางกัน
Win Wonder
If you buy tomorrow, you can go 8 a.m.
อ่าฮะ
to 8 p.m. Go and back many times.
อ๋อ Okay, so we want to booking like for 2 days, 2 day pass. So can we book here?
Yes, and ticket just you one day.
Just one day.
Yeah.
Okay.
คนอ่อนอังกฤษอย่างเราก็ได้แต่ยืนดูเดี๋ยวเราก็จะไปข้ามไปฝั่งวิมเพอร์แลนด์นะครับผมค่าบัตรเข้าเครื่องเล่นเนี่ยตกวันละ 800,000 นะครับแต่ถ้าเกิดเราไปพักที่พักที่เกาะด้วยนะครับผมแล้วก็จะได้ลด 10% ก็เหลือ 700,000 กว่าก็เป็นบัตรต่อวันนะครับผมแต่ว่าเรามา 2 วันเราอยู่บนเกาะวิมเพอร์แลนด์เนี่ย2วันต้องซื้อ2ครั้งนะครับให้เขา speak กันไปเราก็ยืนฟังแบบคนกงๆของเราไปนะครับผม <laughs> โอเคขึ้นเรือค่อยว่ากัน ทุกอย่างเขาก็เป็นการสแกนใบหน้านะครับ เขาแอบยิ้มเขาแอบยิ้มเขาแอบตลกเขาแอบขำมาแบบว่าเอ้ยทำไมทำหน้างั้นล่ะ 12 o'clock กำเอ้ย
เออ yeah.
อันนี้ก็คือเรือนะครับเรือที่เราจะข้ามไปนะฮะรูปร่างเหมือนแบบว่าจรวดไหนบอกข้อดีของมันหน่อยได้ว่าที่ตูนบอกว่ามันมีคน service ทุกอย่างอะคือยังไง
อ๋อ ก็มันดีตรงที่ว่าถ้าสมมติว่าเราเป็น resident บนเกาะใช่ไหมก็คือพักบนเกาะเราก็จะได้สิทธิพิเศษต่างๆของที่อยู่บนเกาะก็คืออาหารทุกอย่างบนร้านบนเกาะทุกร้านเนี่ยก็คือลด20%
อ่า อ่า อืม
แล้วก็สปาแอนนวดก็คือ30%แล้วก็บัตรเข้าสวนสนุกลดอีก10%
ถ้าเกิดนอนบนเกาะนะแต่ก็มีหลายคนที่แบบว่ามาเช้าเย็นกลับก็มีแต่เรือเนี่ยเขามี24ชั่วโมงนะ
ใช่ ก็มีก็มาได้ อ่า
ออกทุกๆครึ่งชั่วโมง
ใช่ครับ
ที่โคตรโหดอ่ะตี 2ตี 3ก็ออกมาเที่ยวในฝั่งก็ได้แล้วก็ค่อยกลับไป
ได้
ก็เจ๋งดีเหมือนกันแต่คืนนี้เราก็จะอยู่ที่หาดฝั่งโน้นแหละ น้ำพริก ลงเรือ โอ้นี่เวียดนามนะเนี่ยเหมือนยุโรปเลยอะสวยมากครับทุกคนพอขึ้นลิฟต์มาก็ มีรถรับส่งแบบแทบไม่ต้องทำอะไรเองเลยนะครับเดี๋ยวไปส่งที่ รีสอร์ทนะครับไม่เหมือนอยู่เวียดนามครับทุกคนดูนี่ ดูฮะดูการตกแต่งของเขายุโรปยุโรปโอเคถึงโรงแรมแล้วแต่ว่าเช็คอินได้บ่าย 2นะครับเดี๋ยวจะไปหาอะไรทานก่อนโดดไปหาอะไรกินก่อนไปเดี๋ยวดูว่าที่นี่มีอะไรกินบ้าง
Come here the time to be in Thailand. Yeah, <laughs>
Oh, Thailand is beautiful.
I know, I know. <laughs>
Yeah. It looks like here over there. Yeah.
Like weather and something the food. I like the Thai food.
Oh yes, the Thai food is
คุยกันแจ้วเลยเดี๋ยวกลับไปจะไปตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษแหละเนี่ยนะแม่ส่งตังค์ให้เรียนไม่ตั้งใจเรียนนั่นเราเนี่ยข้างโรงแรมเขาก็จะมีร้านอาหารให้นะครับผมหรือว่าขยับบุฟเฟ่ก็ข้างในได้เลยนะครับผมคนละ500,000 กว่าแต่ถ้าเกิดอยากมา à la carte ก็เดินมาริมหาดได้เลยนะจ๊ะโอ้โหสวยมาก ระหว่างรออาหารเดี๋ยวจะพามาดูหาดเขานะครับเฮ้ยนี่เวียดนามจริงเหรอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อ พร้อมกัน1 2 3เตรียวโอ้โหทรายข้าวหาดสวย หาดสวยมากเลย แล้วดูดิข้างหลังอ่ะมองแบบนี้เหมือนแบบว่าใน game GTA อ่ะนึกออกไหมแล้วก็ทรายละเอียดมากนะครับดู แต่ก็ร้อนนั่นแหละสวนสนุกในฝัน ผมอยากให้ ohana แลนด์ในแบบนี้มากเลยนะแต่เดี๋ยวต้องมาดูก่อนว่ามีอะไรเล่นบ้างมีเครื่องเล่นยังไงบ้างนะครับโอ้โห ที่โหนี่คือโอเคมันสวย1 2คือถูกนะครับไม่ได้จ่ายแพงอะไรมากมายนะครับผม3คือบริการดีมากเมื่อกี้ก็มีคนเดินมาส่งด้วยนะครับ โอ้ยแจ๋วมากอ่ะผมว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่ถ้าอยากมาทะเลก็เวียดนามสวยงามโอเคเดี๋ยวไปดูอาหารกันว่าอาหารเราสั่งอะไรไป ข้ามไปก่อนก็คือเรามาเวียดนามกันนะครับผมก็เลยมาสั่งอะไรกินกันเพราะว่ามาถึงเวียดนามแล้วแต่ก็ไม่เกี่ยวกับเวียดนามเลย <laughs> อันนี้คืออาหารที่อะไรนะ
มาเลเซีย
มาเลเซีย
นาซิโกเล็ง
ของตัวอ่ะ
บิบิมบับเกาหลี
<laughs> ทำไมเราไม่กินของเวียดนามอ่ะ ย้ำอีกครั้งเดี๋ยวจะกินข้าวเสร็จปุ๊บบ่าย 2 โมงนะฮะก็จะเข้าที่พักกันเดี๋ยวไปดูที่พักว่าเป็นอย่างไรนะครับผมแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยนิดหน่อยแล้วก็ไปสวนสนุกกัน โอเคถึงห้องแล้วฮะโชว์ไปพร้อมกัน3 2 1ตรง
เอ้าแล้วมาถ่ายหน้าคนทำไมไม่ถ่าย
<laughs> โอ้ king size สวยอ่ะโอ้เฮ้แค่สวยมากจริง3 2 1เตรียว เจ็ดดอ เจ็ดดอ ชาวสวรรค์เจ็ดดอเป็นพลังเจ็ดดอสวยน้ำเจ็ดดอสวยจัดสวยมากสวยอีกแล้วสวยอีก <sighs> นี่คือในราคาคืนละ 3,000 บาทใช่ไหม
ไม่3,000 กว่า
3,000 กว่าบาท นิดๆนะฮะเรามานอน2 คืนก็ 6,000 แต่ถ้าเกิดอยากได้วิวแบบนี้แล้วก็ความดูแลแบบนี้แล้วก็ห้องแบบนี้ถ้าเกิดอยู่ที่ไทยก็น่าจะประมาณก็หมื่นอัพอะนะนี่คือห้องน้ำที่แบบว่าเป็นกระจกใสนอนอยู่เตียงนี้ได้แล้วก็เห็นคนกำลังอึอยู่ทำไงดีอะ
มาก
อ๋อโอเคเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกันนะครับ 1 2 3 ปั๊มชักโครกสายฉีดตูด and the shower and the อ่างภาษาอังกฤษว่าอะไรไม่รู้ and the กระจกแก้ว <sighs> กูต้องเรียนภาษาอังกฤษจริงๆว่ะมีตู้เสื้อผ้าตูดมาทายกันว่าจะมีชุดคนรวยไหม <laughs> มีไหม
มีต้องมี
โอเค1 2 3ว้า อุ้ยแล้วรวยแบบวินเทจอะ เฮ้ย ไม่ได้โรยแบบขาวนะ
รวยแบบเบอร์เจ
<laughs> ใช่ไหมเขาเรียกอะไรบอชเช่เหรอ
เบอร์เจ
เฮ้ย
รวยแบบเบอร์เจ
<laughs> ไม่โรยขาวอ่ะ
เออรวยแบบเบอร์เจ
<laughs> สวยแต่ทำไมต้องมีที่รีดผ้าด้วย
ไม่ดีอ่ะแบบผ้าไม่เรียบ
เหรอ เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่ โอเคถึงที่พักกันนะครับเดี๋ยวจะพักผ่อนกันตามอัธยาศัยนะครับผมก็อาบน้ำอาบท่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมเดี๋ยวรอให้อะไรมันดีกว่านี้แดดเดินอะไรก็ว่าไปแล้วก็ร่างกายแล้วก็พลังงานเติมแบบว่าเต็มแม็กซ์แล้วค่อยไปสวนสนุกกันนะครับผมเพราะว่า trip นี้นะครับผมหลักๆก็คือมาสวนสนุก <sighs> ข้ามไปก่อน ขณะนี้เวลาบ่าย 3 โมงนะครับผมที่แรกก็ดูหลายๆช่องมาว่าทำไมเขาไม่มีเวลาเที่ยวกันนะอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งเลยก็คือเช็คอินได้บ่าย 2กว่าจะทำอะไรเสร็จก็บ่าย 3แล้วก็เลยมีเวลาเที่ยวได้น้อยนะครับผมอ่ะทีนี้ก็มาถึงหน้าเวนวันเดอร์แล้วสแกนหน้าเข้าได้เลยชิลมากสุดยอด โอเค thank you โอ้โหเป็นไงไฮเทค
ตอนยอด
เราจะมุ่งหน้าไปสวนน้ำแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บแบบเครื่องเล่นแบบจริงจังนะครับเพราะว่าวันนี้เวลาน้อยแล้วอันแรกก่อนเลย Are you ready? เย้ Let's go. ต้องการเสียงเครื่องเล่นแรกในเวียดนาม What the fuck What the ดอกแรกเดี๋ยวมีดอกสองอีก ที่เราอยู่ตอนนี้คือสวนสนุกนะครับเงียบกริบเลยครับเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ไม่เปิดเพลงให้เราฟังด้วยนะครับ
มันก็สงบเกินไป
ไม่มีแบบดิ้งดิ้งดองดิ้งดองแบบว่าแบบเพลงเวียดนามหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะวันนี้นะครับผมเมื่อกี้ไปเล่นเครื่องเล่นรถไฟคุณปู่มาเพื่อแวะเฉยเพื่อลองประสิทธิภาพของที่นี่นะครับผมจริงๆแล้ววันนี้คือเราจะเน้นสวนน้ำไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงคนน้อยๆอย่างนี้ไปสวนน้ำกันเลยดีกว่าโอ้ยเขาก็ทำสวยกันนะดูดิเดี๋ยวจะหาว่าโกหกว่ามีคนไม่ได้เอา
ก็ไม่มีจริงๆยังกับแบบซอมบี้ระบาด
ดูอ่ะ <laughs> ไม่มีใครตอนนี้ก็คือแก๊งพาเลทเงาๆคนถือกองหน้าเหมือนบิวบองเหมือนกันนะบิวบองเสียหลังอ่ะมันเงียบแบบว่าเหมือนจะปิดแล้วอะแต่มันยังไม่ปิดนะอุ้ยนี่คือร้านขายบ้องนะครับ
จริงเปล่าไม่ใช่มันจะมาขายบ้องอะไร
<laughs> เอาก็ดูดิอ่ะบ้องอะไรขนาดนี้เอาต้องบอกว่าเขาแต่งสวยมากนะครับก็คือเหมือนยุโรปนะพื้นเออไม่ธรรมดาตรงนี้คือแบบว่าตรงกลางแล้วนะ อันนี้คือตรงแบบตรงรวมอ่ะยังไม่มีคนเลยดูดิอ่ะ เร็วอุ้ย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 โดนลุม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  <laughs> ระหว่างทางไปสวนน้ำก็แวะอควาเรียมสักหน่อยหนึ่งไปดูว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ตาขุ่นอย่างนี้คือกำลังจะลอกคราบ ตุ๊ด
No no no.
<laughs> กลัวตุ๊กแกเหมือนกันตุ๊กแกจริงว่ะยี่ตุ๊กแกจริงตุ๊กแกอะไรมันอยู่ในอควาเรียมวะ แม่ <laughs> พวกนี้คือกิ้งก่าแล้ว เฮ้ยกิ้งก่าอย่างนี้เฟี้ยวแล้วกรงแค่นี้ไม่คิดว่าจะเดินไปไหนเลยเหรองั้นอะหลับแล้วปาก <laughs> ปาก
หลุดหน้า
<laughs> ปากว่ามันตูดอะ
ไม่
ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนเป็นอควาเรียมแบบเล็กๆอควาเรียมมินิมินิก็มีปลาเล็กปลาน้อยพวกนี้แหละที่เคยเห็นกันคุณตากันดีนะครับนี่ปลาสีเรืองแสงไอ้พวกนี้เรืองแสงก็ถือว่ามาตากแอร์นะครับผมเฮ้ยเพิ่งเคยเห็นมาว่าปลามังกรเลี้ยงแบบหลายหลายตัวในตู้เดียวปกติจะเห็นปลามังกรเลี้ยงตัวเดียวในตู้เดียว เชี่ยเพิ่งเคยเห็นปลาไหลมอลเล่ว่ายแบบนี้ ครั้งแรก ปกติอยู่ในรูปตัวนู้น อะไร ตกใจ เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นแม่งว่ายบอกอะไรให้คือยากมากกับการที่มาเที่ยวอควาเรียมแล้วคนไม่มีเลยดูดิ <laughs> ใครอยากถ่ายรูปนี่คือแบบว่าสวยๆเลยตัว นะ สวยๆเลยไม่ต้องแบบว่า รอต่อคิวกันเลยไม่มีคนจริงๆเลยดิ อันนี้คือปลาเก๋า
ดูติดตามันโปนอ่ะแล้วถ้ามันหันมาเฮ่ขึ้นมา
<laughs> อุ้ยนี่ตามันหรือตุ่มตะบอลดูดิ <laughs> นี่ว่าตุ่มตะบอล ตะบอลมีเพื่อนแล้วเนี่ย
อยู่มาพี่สบาย
เออว่ะตะบอลคือปลาเก๋า โอเคครับแปลงร่างเรียบร้อยพร้อมเปียกนะครับผมเดี๋ยวก็จะมาเล่นสวนน้ำกันนะฮะจะบอกไว้ก่อนเลยว่าที่นี่ปิด5โมงนะไม่ได้แบบว่าปิด2ทุ่มเหมือนเครื่องเล่นอื่นนะครับผม4โมงครึ่งมีเวลา1ชั่วโมงเอ้ยปิด5โมงครึ่งใช่ไหม
ใช่
ปิด5โมงครึ่งมีเวลา1ชั่วโมงในการเล่นเหมือนอยู่ไทยเลยความรู้สึกเขียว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  นี่คือเขียว เรา ตอนกลางคืนแล้วก็งามอลามตาเหมือนกันนะจะบอกคนดูว่านะครับทั้งหมดทั้งมวลในสวนน้ำนั่นมันถ่ายไม่ได้นะครับตอนเล่นไปหลายอันอยู่มีอันนึงสนุกมากเหมือนประหนึ่งว่าเราเป็น ขี้ แล้วก็เป็นชักโครกไหลหมุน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 จนเข้ารูแล้วก็ฟูเอาหลังลงโอ้โหสนุกสนานกันไปนะครับผมถ่ายไม่ค่อยได้นะก็สนุกสนานกันไปอยู่พรุ่งนี้นี่แหละเป็นวันของเครื่องเล่นนะครับพรุ่งนี้นี่แหละ
ระวังนก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงจะไปไหนกันเนี่ย มึงจะไปไหนกันเนี่ย <laughs> ดูมันเดินแบบว่าจะกลับบ้านนะแล้วก็ไม่สนใจอ่ะประสาทสวยดิ <laughs> ปราสาทสวยทำหน้าไม่สวยเลย
คนดูคิวจะคิดว่า
เดี๋ยวคืนนี้ก็จะกลับห้องแล้วก็ไปดิ้งแดงดังกันนะครับแต่ส่วนน้ำโดยรวมนะครับผมประเทศไทยสนุกกว่าบอกไว้เลยรามายณะที่ไปมาที่ ohana เคยถ่ายนะครับเครื่องลงเครื่องเล่นอะไรมันโหดกว่านี้นะครับผมแต่ที่นี่วิวดีเพราะว่าอยู่ติดทะเลอะไรประมาณนี้แหละนะแล้วก็ที่ดีก็คือเนี่ยมีชิงช้าสวรรค์แบบอันนี้คือที่ดูมานะดูที่บ้านไฉมาเขาบอกว่าติด top 10 ของโลกอันดับความสูงมองมันเวนี้ก็เวแบบว่านิสนีย์แลนด์อยู่เหมือนกันกลับบ้านไปพักผ่อนพรุ่งนี้ยังไงเขาว่าอีกทีจะมาเก็บเครื่องเล่นให้หมดนะครับข้ามไปก่อนเดี๋ยว โอ เคครับเช้าวันใหม่ไปออกจากห้องกันเถอะโอเคอย่างที่บอกไปครับผมวันนี้คือวันแห่งการเที่ยวสวนสนุกนะครับผมเมื่อคืนก็มีการ drink แดงดังกันเกิดขึ้น โอเคเดี๋ยวมุ่งหน้าไปสวนสนุกกันต่อเนื่องกับเครื่องเล่นในวันนี้โย โอเคครับโผสนามบินเฮ้ยสวนสนุกนี่คือแผนที่ที่เรามีนะครับจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้มีเครื่องเล่นอะไรเยอะแยะมากมายนะแบ่งออกเป็น5โซนอะโซนของเล่นสวนสัตว์พุทธาสวนน้ำแล้วก็พวกอเวนิวของเด็กตรงนี้นะครับแผนคร่าวๆคือเราจะมาเล่นเครื่องเล่นตรงนี้ให้หมดทุกอันตอนนี้กำลังกินข้าวกันเสร็จแล้วเป็นบาร์บีคิวธรรมดาเลยนะครับแล้วก็เป็นน้ำต้มผักโอเคเริ่มภารกิจเดี๋ยวให้คะแนนว่าความสนุกแต่ละเครื่องเล่นเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะโหบุฟเฟ่อะ โอ้โหเอาโอ้ยน้ำมันกระดูกนะกินได้เหรอ เมื่อวานที่เรามาคือวันอาทิตย์นะครับแต่ก็บอกกันรู้เลยว่าคนก็น้อยนะครับวันนี้วันจันทร์ยิ่งแล้วใหญ่คนน้อยนิดมากอ้าวปิดอีก โอ้โหอันนี้ปิดอันนั้นไปสกายดอป
จะได้เล่นคนเดียวจริงๆหรอ
<laughs> ก็มันไม่มีใครเลยอะไม่มีใครเลยดูดิ
เหงาอ่ะ เล่นคนเดียวจริงๆอ่ะ เบะ
เหมือนนั่งรถแล้วก็ลงเนินโดยที่เราไม่ได้รู้ตัวนึกออกไหมเคยไหมแล้วก็เสียวท้องหน่อยๆแบบความสนุกนะครับ3 1เลยคือมันไม่ได้สูงไงพอมันไม่สูงปุ๊บจังหวะดิ่งมันก็น้อยเหมือนนั่งตอกเสาเข็มไม่เฉยนะครับเกิดใครมีเวลาว่างก็ลองมาดูแล้วกันก็มันเงียบไปดิอันนี้ยิ่งแล้วอย่าเลยอันนี้ไม่เล่นนะอันนี้ขอไม่เล่นแล้วกัน อันนี้คือดูจากสถานะแล้วเหมือนปลาเค็มตากแห้ง <laughs> อารมณ์คือว่าถ้าเกิดพวกนี้ช้าใช่ไหมต่อแถวกันช้าอย่างเงี้ยคนที่นอนรอก็แบบว่าดูดิ
สงสารอ่ะส่วนใหญ่แล้วแบบเอาดูดีๆเป็นคุณลุงอะ
แล้วมันก็จะหมุนหมุนหมุนไปเฉยๆแล้วแบบหลังสุกอ่ะก็จริงๆแล้วที่นี่ก็ไม่ได้มีเครื่องเล่นอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมแต่ก็เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนมาเล่นทะเลแล้วก็พาลูกพาหลานมาเล่นเครื่องเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีไม่ได้แบบว่าเป็นสวนสนุกจริงจังอะไรขนาดนั้นนะเหมือนดิสนีย์แลนด์หรือว่ายูนิเวอร์แซลอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะต่อไป ชิงช้าดีกว่าชิงช้าหมุนติ้วนั้นน่าจะมีความเสียวแล้วก็มีความมึนด้วย โอเคอ่ะเครื่องนี้เรียบร้อยนะครับเอาไปสัก5แล้วกันอย่างน้อยมันก็มีอะไรให้หมุนแล้วก็มีวิวขึ้นไปสูงๆแล้วก็มองวิวไปเฮ้ย
มันเหงาอ่ะแต่มันน่ารักนะมันน่ารักนะดูดิ
เหงาอะนี่ <laughs>
ดูดิมันน่ารักไหม
เบื่อจัดอะ
เนี่ย
เหมือนผีมากกว่าเหมือนอยู่คนเดียวเหมือนผีอะมีผีชุดดำ
อะไร
<laughs> เฮ้ยนะไม่ได้จะมาบอกว่าฟอร์มเก่งอะไรนะแต่ว่าเหมาะกับเด็กเด็กน้อยมา
โอ้ยเด็กน้อยมาสนุกเลย
ใช่สนุกเลยไอ้เราในหัวเราอะดูในเว็บไงแล้วเราก็เห็นว่าโอ้ยแม่งคือเกาะสวนสนุกว้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แบบว่าเอาไปเปรียบเทียบกับพวก Universal อะไรงั้นไปไงอ่ะถ้างั้น where is zip line excuse me where is zip line
Okay, sir, go this way and turn right. Go down and turn left.
โอเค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 
Okay? Yeah,
ดาว
down.
และนี่ก็คือ อะไรสักอย่างเหมือนเชียงใหม่ใช่ไหม
ฮะไม่รู้อ่ะที่เชียงใหม่ก็มีเหรอ
มีเชียงใหม่มีเดี๋ยวไปดูความสนุกของเครื่องเล่นนี้กันนะครับ
อุ้ยเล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 ย เฮ้ย หมุนเยอะ
โอเคจบจากไอ้รถหันษาเมื่อกี้นี้นะครับผมก็ถือว่าสนุกดีนะถ้าเกิดเทียบกับหลายๆอันแล้วอันนี้ก็ดูเป็นผู้ใหญ่ดีหน่อยแล้วก็แบบว่าคนน้อยก็เลยแบบใส่เต็มที่ได้เลยนะครับผมอ่ะก็ให้สัก7ละกันนะครับแต่ตอนนี้เครื่องเล่นหมดแล้วที่นี่เครื่องเล่นที่แบบว่าดูแบบฮีฮาฮีฮาหมดแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเดินไปสวนสัตว์ซูกัน
เออก็มีชิงช้าสวรรค์นะรอบละ30 นาที
ครึ่งชั่วโมงอ่ะโอเคเดี๋ยวจะซื้ออะไรดื่มนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูสวนสัตว์กันนะจ๊ะว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างเครื่องเล่นหมดแล้วที่นี่ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมอย่างที่บอกไปพาลูกๆหลานๆมาเล่นสนุกดีเพราะว่ามีสวนน้ำมีอะไรครบวงจรสำหรับเด็กๆกันนะผู้ใหญ่อย่างเราที่มาหาความหวาดเสียวหรือว่าท้าทาย ไม่มีเดี๋ยวจะไปสวนสัตว์กันไปดูว่ามีตัวอะไรบ้างนะจ๊ะข้ามไปก่อนเลยโยโอเคครับมาโผล่กันที่ zoo นะครับผมอาซีครับ ZOO Zoo นี่คือฟลามิงโก้แดนผมตั้งชื่อว่าเป็นฟลามิงโก้ล่อยหล่อแล้วกัน
เฮ้ยตัวนี้ตัว กำลังกางปีกพับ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 
นี่แหละฟลามิงโก้ตัวแรกไปดูตัวต่อไป คือว่าเขาให้อาหารพอดีเลย
ใช่
อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินออกหากินล่าเริงแจ่มใส
เฮ้
อะไรเนี่ยมีนกพิราบกับนกขุนทอง
มันอยู่ด้วยกันลงโอ้โหนกตัวใหญ่บินมาวูเลย
นกกระยางอันเนี้ย
เออนี่นี่นี่
นกเอี้ยง
ฮะ
มีนกเอี้ยงด้วย
เออ
นกเอี้ยงนกขุนทองไหนนกแก้วสักตัวหนึ่งฮะ
ไม่เอา
เขา
มัน
ป้ายติดคือนกแก้วมาครอนะเข้ามาเจอนกเอี้ยงเฮ้ยนกเอี้ยงนกพิราบดูไปเฮ้ยนกพิราบใครจะดู
ไม่ใช่
ข้างนอกก็เยอะแยะเลยนกพิราบอะ
ไม่ลองดูก่อนว่ามันมีอันไหน
แบบว่าเป็นคนเกาหลีเดินเข้ามาก่อนเราแล้วก็แบบว่าโอ้นกแก้วมาคอไม่เคยเห็นเลยอะพอเข้ามาปุ๊บโอ้ นกเอี้ยงนกพิราบเสียเวลา ไม่มีจริงๆนะไม่มีนกแก้วแบบว่าภาพที่พี่คิดก็คือนกแก้วดีบินมาเกาะมือแล้วแบบเอ้ยเหมือนในซาฟารีนึกออกไหมซาฟารีเราอ่ะเฮ้ยแต่มีกิ้งก่าว่ะ
ไหน
นะ
ไหนไหนไหนอ๋ออุ้ยตัวเบลอเลย
ของจริงป่ะ
ของจริงอะ
น่าจะจริงแดงมาไม่รู้ผมมาสวนสัตว์ที่นี่ก็ตามที่คาดเอาไว้นะครับผม โอเคครับสวนสัตว์ที่นี่ก็ไม่มีอะไรมากมายนึกภาพไปนะครับผมถ้าเกิดเปรียบเทียบกับซาฟารีบ้านเราเนี่ยโอ้คนละเรื่องจัดวางปกติแหละก็ดูไปตามกองตามกองตามกองมีโชว์หน่อยนึงโชว์นกบินไปบินมานะครับผมแต่ก็วิวดีดูชิงช้าดิเออว่ะสวยสวยเหมือนญี่ปุ่นเลยนะชิงช้าก็คือเขาปั้นดีนะ เขาปั้นอะไรพวกนี้ดีแล้วก็จัดวางโอเคแต่เขาก็ทำให้มันใหญ่โตเกินกับคนนะคนมันเลยดูหลวมๆหลวมๆแหลมมันนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้กันกับที่วินเพอร์แรนใช่ไหม วินวันเดอร์พรุ่งนี้จะข้ามไปฝั่งขนุนและเข้าเมืองแล้วนะครับก็จะไปกินอะไรที่มันควรจะเป็นเวียดนามที่เราอยู่เนี่ยคือไม่ใช่เวียดนามเลยทั้งกินทั้งอะไรแล้วโหยอร่อยไก่ทอด
แต่ก็อร่อย
มันอร่อยไงก็มันอร่อยแต่มันยังไม่ใช่แบบเวียดนามเรามาเวียดนามเราต้องทำอะไรที่เกี่ยวกับเวียดนามพรุ่งนี้แหละเวียดนามของแท้โอเคข้ามไปก่อนเลยละกันนะจ๊ะ เราสแกนหน้าทำหน้าอย่างเงี้ย ต้องเบิ่งเบิ่งแบบ
ตลก
Thank you 90,000 ดองอุ้ย 90,000อุ้ยอ่ะไม่ใช่90,000 ดองที่พักเราห่างประมาณ5 นาทีนะครับใกล้ๆเลยชื่อว่าอะไรนะที่พัก
ฮาวาน่าโฮเทล
ฮาวาน่าโฮเทลนะผมในรถนี้เหม็นมากนะครับเหม็นอับมากๆนะครับ
<laughs>
ไม่มีใบเตยอะดิ
มีมาม่าไม่เอาใจ ต้มยำด้วยมาม่า
สบายแล้ว
ก็คือมาม่าเวียดนาม
มาดูห้องกัน3 2 1โยตรึงอุ้ยห้องแปลกๆนะแบบว่าจัดวางแปลกๆแต่ก็สวยดีนะจ๊ะอันนี้ห้องอะไร อะไรวะ
เป็นห้องข้างๆ
โอ้โห ไอ้ห่าเอ้ย
ทำไมอ่ะ
นึกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ มันเชื่อมกันแหละจริงๆแล้วอ่ะ
อ๋อแล้วทำไมแล้วทำประตูทำไม
ห้ามเคาะห้ามเคาะ
ให้คนสงสัยเล่นเหรอ
โอ้ย เป็นเรื่องละมองเห็นที่เรามาด้วยเวมเพอร์แรนนะครับและนั่นก็แลนด์มาร์คที่เราจะบอกว่าเราจะไปก็คือที่พักเรามันก็ไปได้ทุกที่เลย
ใช่ใกล้มากเลยโถไม่น่ามีก่อสร้างเลยอ่ะ
ใช่โอ้โหแบบอารมณ์แบบพัทยาภูเก็ตเลยจริงดูเอาวันนี้ชิวๆที่นี่นะครับผมเหมือนเที่ยวพัทยาไม่มีอะไรมากไปดูห้องน้ำก่อน มาดูยืนเดี๋ยวก็ตกลงไปละ
ไม่ตก
นี่คือห้องน้ำแตรมมีอ่างเหมือนเดิมเหมือนเดิมสวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะโต๊ด ชุดคนรวยคิดว่าสีอะไรอ่ะ
นี่ว่าที่นี่สีขาว
สีขาว1 2 3แตรม
เห็นปะ บอกแล้วมันไม่มีเวอร์ซาเช่
โอเคพักผ่อนตามอัธยาศัยข้ามไปก่อนนะจ๊ะโย โอเคเราก็มาถึงที่ที่ควรต้องมาก็คือโน่นดอกบัวแล้วเราก็จุ้ยเบียร์กันไปตามทางแล้วก็ถึงเหตุการณ์หรือว่าด่านที่ยากที่สุดก็คือการข้ามถนนเข้ามาแล้วเนี่ยโอ้โห
ทำไมเขาเดินผ่าเลย
เดินเป็นจอห์นวิกเลย
เดิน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 เออเดินเดิน
จริงเหรอเธอจริงเหรอ ไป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 ช่างแม่งช่างแม่งไม่รู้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 โอเค
เห็นไหมเออ
แต่ก็ไม่ค่อยแบบว่าวุ่นวายเท่ากับในเมืองเขาเรียกอะไรฮานอยเหรอ ยังไงดี แต่ นี่ก็คือเวียดนามใช่ลืมไปเลยว่าต้องซีฟู้ดเดี๋ยวจะหาซีฟู้ดกินนะครับผมเดี๋ยวไปดูว่าที่นี่เขาเด่นซีฟู้ดอย่างไรมีกุ้งอะไรกินหรือว่ามีอาหารทะเลอะไรบ้าง โอเคเจอร้านแล้วเดินมาก็คือแบบรู้เลยว่าร้านพี่ว่าน <laughs> พี่ว่านไฉนะครับผมอาสาวพาไปหลง
นี่เลยใช่เลย
<laughs> เมื่อใครดูคลิปพี่ว่านก็จะเห็นเลยนะครับเดี๋ยวจะสั่งมาแล้วก็มานั่งรีวิวกันว่าเป็นยังไง โอเคครับนี่แหละ complete ในการที่มากินซีฟู้ดเวียดนามจะบอกไว้เลยว่าหลายๆเมนูก็ถูกปากหลายเมนูก็ปกติหลายเมนูก็เฉยๆนะครับผมแต่ต้องบอกไว้เลยว่าชอบที่สุดก็คือหอยกระเทียมพี่ชอบหอยกระเทียม
เออหนูก็
ในจานหอยนะก็จะมีอยู่3อย่างก็คือหอยชีสหอยกระเทียมแล้วก็หอยถั่ว
นี่ดู
ชอบหอยกระเทียมนะครับผมรสชาติแบบว่ามันออกหวานๆและพี่ดันไปชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่ด้วยแหละเพราะว่า
มันเหมือนน้ำสลัด
ใช่มันเป็นข้นๆหวานๆนะครับไม่ได้แบบว่าเหมือนซีฟู้ดบ้านเราก็ไม่ค่อยเผ็ดด้วยส่วนข้าวผัดก็ปกตินะครับผมไม่ได้มากมายแต่ก็เหมือนใช้ข้าวเสาให้ผัดนะครับหรือว่าข้าวแช่ตู้เย็นเอาไว้ก็เป็นร่วนๆหน่อยก็ดีเนี่ยส่วนล็อบสเตอร์ก็ไม่ได้หวือหวาอะไร
กุ้งแม่น้ำอร่อยกว่า
<laughs> กุ้งแม่น้ำอยุธยาอร่อยกว่า
เออ
นะครับผมนั่นแหละกุ้งก็จะมีอยู่2แบบนะกุ้งก็จะมีกุ้งกระเทียมแล้วก็กุ้งชีสชอบอะไร
กุ้งชีส
ชอบกุ้งชีสรู้สึกว่าหอม
กุ้งกระเทียมมันแห้ง
ส่วนปลาหมึกย่างก็ปกติเลยไม่มีอะไรหวือหวาโดยรวมแล้วก็โอเคถ้าเกิดอยากจะมาเวียดนามมากินซีฟู้ดที่นี่นะครับผมก็ร้านนี้ก็โอเคเพราะว่าเราก็มาร้านเดียวกับพี่ว่านนั่นแหละเจอโดยบังเอิญนะครับก็ถือว่า complete ไปกับการไปเที่ยวเวียดนามนะครับไม่แตกต่างจากบ้านเรานะฮะแต่อยากจะบอกว่าตรงนี้การมาเวียดนามก็มันได้เปิดโลกได้มาเจอนู่นเจอนี่ใหม่ๆแต่ทุกอย่างบ้านเราดีกว่าไทยดีกว่านะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดอยากจะให้ผมสรุป trip ยาจางนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าถ้าจุดมุ่งหมายของทุกคนอยากไปเพื่อไปเล่นเครื่องเล่นบนเกาะที่มีชื่อว่าวิมเพอร์แลนด์เนี่ยจะบอกไว้เลยว่าผิดหวังนะครับเพราะผมรู้สึกว่าเขาโฟกัสหลายอย่างเกินไปนะครับผมมีทั้งโซนเครื่องเล่น มีทั้งโซนพฤกษา มีทั้งโซนสวนน้ำอควาเรียมเขามีหลายอย่างจริงครับผมแต่อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับไม่ได้มีเครื่องเล่นไหนที่แบบว่าต้องว้าวต้องไปเล่นอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าทุกคนโฟกัสที่ความสวยนะครับผมบอกไว้เลยว่าเอาไป10เต็ม10ครับคนน้อยมากๆหาดสวยมากๆถ้าเกิดอยากจะไปทะเลนะครับผมแนะนำยาจางเลยครับและอาหารซีฟู้ดนะครับถามว่าอร่อยไหมแอบกระซิบนะครับรสชาติบ้านเราอาจจะถูกปากกว่านะครับแต่ถ้าทุกคนอยากจะมาเปิดโลกโดยการไปเที่ยวต่างประเทศในงบจำกัดนะครับผมแนะนำเลยครับผมเวียดนามค่าครองชีพถูกมากแล้วเวียดนามก็จะมีอีกหลายที่นะครับผมที่น่าสนใจนะครับผมฮานอยดานังอะไรแบบนี้นะครับอนาคตจะไปแน่นอนนะครับก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปนี้นะครับผมยังไงก็คอมเมนต์อย่างสุภาพและให้เกียรติกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆที่ดูจนจบ trip นี้ครับผมสำหรับวันนี้ AO ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เฮ้ยนี่คืออะไรหนุมานหนุมาน
คือแบบว่าตัวตลกไง
อ่า
เออโจ๊กคือโจ๊ก
เอาแซวนี่ติดแซวคนนี้ติดแซวพวกเนี้ย
แซวติดแซว เป็นการ์ตูนเป็นการ์ตูน
เออ bye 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 present มันจะ present
ดูดิ
ว้าว
ดูดิชุดดำมันเท่อะ ไอพวกท่อแอร์
เฮ้ยเขาเดินชนไหมเนี่ยเขาเดินชนพี่ไหมเนี่ย อ๋อไม่
ไม่ชนหรอกอุ้ย
โอ้นี่สวยเลยนี่สวยเลย อันนี้คือหน้ากากท่อแอร์
คือเป็น inspire
จริงมัน
inspire inspire วันหน้า
ใช่มันเหมือนเอาท่อแอร์มาทำ
เราต้องเต้นอย่างนี้ด้วยนะ ต้องเต้นอย่างนี้ด้วยนะไม่ต้องเต้นอย่างนี้ด้วยถึงจะแบบว่าไม่ผิดหวัง
หน้ากากท่อแอร์ จริงนี่คือท่อแอร์โดย พี่ใช้ตีทุกวันเนี่ย
เออ